ตอนนี้นะครับ อยู่ที่กรุงเทพ
ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพ ลืมถ่ายคลิปตอนอยู่หัวหิน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สวน
ทำไมพี่ไม่ถ่ายคลิปตอนที่ไปสวนน่ะ
ก็
เราไปสวนมาแล้ว
แม่นั้นมันตลาด
ก็สวนจตุจักรนั่นแหละตรงนั้นน่ะ
ก็สวนจตุจักรไง
ก็ใช่ไง จะไม่ได้ถ่ายตอนที่ซื้อของไง ของเยอะมาก
ของเยอะมากเลยลืมถ่าย แต่ไม่เป็นไร ไหนๆ ก็ลองอยู่สถานที่หนึ่ง เราจะไปที่อะไรนะ สวนจตุจักร
สวนสยาม
สวนสยามนะคะ
ทะเลกรุงเทพ
ทะเลกรุงเทพ ที่นั่นมันมีสวนสนุกด้วย สวนสนุกบวกกับสวนน้ำ
เออ ใคร
แล้วก็นินจาไง นินจา
ใช่เหรอ
นินจา อันนั้นมันงานอะไรอ่ะแม่
งานอะไร ไม่รู้อ่ะ
ไป เดี๋ยวว่าไปตอนถึงเลย
ครั้งแรกที่มาซื้อมีเท่าไหร่นะหวาน สั่งแมวจิ๋วกี่ตัวนะ
สั่งแมวจิ๋วแค่
เออ มาถึงครึ่งทาง แต่ก็ยังไม่ถึง
เจหมีสั่งให้อีเสร็จใช่ไหม
นี่เนี่ยกว่าจะถึง
นั่นหนูมาบอกว่าหนูไม่มีเงินสักบาทเลยอ่ะ
ผ่อนโทรศัพท์มาตั้ง 2 ปีไง
ผ่อนวันละ 100
ที่คำว่า
ไม่รู้
โทรศัพท์เพิ่งได้ใช้ ก็งงว่าผ่อนกับใครวะ ช่วงนั้นหนูก็ขยันขายที่ดินจนได้ตังค์ แต่เดี๋ยวนี้หนูขี้เกียจ
ให้หนูขายที่ดินจนหนูได้ตังค์แล้วหนูติดหนู หนูก็ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อใช้สุรุ่ยสุร่ายอะ แล้วหนูก็เลยทะเลาะกับหนู ก็เลยโอนตังค์ไปให้พี่ชาย หนูบอกว่าหนูอะให้พี่ชายส่งตังค์ให้พี่จีทุกวันอะ หนูไม่อายพี่ชายไง
นี่บอกว่าอย่ากดแม่ไง
ตั้งแต่รถนั่นแหละ ตั้งตามจากรถนั่นแหละ
ตอนนั้นฟอร์ดยังไม่มีเรนเจอร์นะ
ตอนนี้เราอยู่ใต้สวนสยาม เรากำลังจะจอดรถ
ใต้สวนสยาม
ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะ
อยู่ลานจอดรถ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถกันนะครับ ตอนนี้เราจะจอดรถแล้วก็จะจอดรถเสร็จภายใน 5 4 3 0 โอเค เจ็บแล้ว ไป
ทำไมมีดำๆ เต็ม
เปิดไฟหน่อย มองไม่เห็น
ก็เปิดประตูดิ
เปิดไม่ได้
ทำไมมันมีดำๆ เต็มไปหมด
อ้าว
กดผิดอัน แต่แม่เตรียมเสื้อผ้าไปด้วย รองเท้า รองเท้า รองเท้าตก ตก 310 องศา แล้วตกแบบนั้น แล้วก็ไม่มีวันลม 2% ที่มันจะตกกัน มันไม่ใช่แบบทะลุแมป นี่คือรถเราที่ไปลุยกับฝนตก แล้วเรา ว้าว เราไปสวนสยาม ไอ้ย ไม่ เราไปอะไรนะ สวนจตุจักรมาด้วย สวนจตุจักร โอ้ สภาพนี้ ก็งงว่าทำไมถึงกล้องมันไม่ชัด เสียงอะไร โอเค เราไปกัน เราจะได้ไปสู่สยาม พร้อมกับเจ้าหอยซีเจ้าเด้อ ได้ อันหนึ่ง ได้เวลาออกเดินทาง
Here's a tip. Abandon ship, or you're gonna see me, Campfire Willie. Oh, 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 hi there. Welcome to my hooker palace. Oh, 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 hi there. Please don't leave. I have no friends. Oh, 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 hi there. Let's go camping. Let me touch you. Oh, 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 hi there. I tied you up.
ไปไหนอะ อ๋อ นี่ไง สวนสยาม ก็คือ สวนสนุกบวกสวนน้ำก็เป็นสวนสยาม ใช่ไหมพ่อ นี่เหรอทางเข้า นี่มัน อู้ What the hell? What the hell? What the hell? โอ้ ชิมี ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง โอเค จบละ
หวาน เข้าน้ำ
เมื่อไหร่จะไปเนี่ยพ่อแม่ นี่คือห้องน้ำผู้หญิง นู่นห้องน้ำผู้ชาย เข้าไปหาพ่อกับเขาให้ได้ แต่เราไม่ได้ปวดฉี่ แล้วเราจะมาเพื่อ สะพานหัน ไหนสะพานหัน ว้าว ถ้าใครเป็นคนสร้างที่นี่เนี่ย ไม่ได้ถามเรื่องอะไร ถามเรื่องห้องน้ำไปแหละ เข้าห้องน้ำได้ Where is I rock by Is it but I U R S U R King นากะเร มูฮ่าฮ่าฮ่า อา S H U A U R U E U E A U มูซี มูฮ่าฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่าฮ่า มัวฮ่าฮ่า มูฮ่าฮ่า มันเพลงเพราะจริงๆ โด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  What is that? แล้วแม่ไปนู่นแล้ว ไปหาแม่กัน พ่อบอกว่ากล้องไม่นิ่ง นี่ขนาดใช้สองมือแล้วก็เดินปกตินะ นิ่งอยู่ แต่พอมือเดียว แม่ เมื่อไหร่จะไป เข้าห้องน้ำ แต่คือโฟเข้าเสร็จแล้ว ว้าว สวยจริง มีรถไฟ มีสกิบิดี้ มีลามอสเตะ คืออะไรอย่าง อยากรู้จริงๆ ว่าที่นี่มันคือภาษาจีนเหรอ เดี๋ยวนะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า บนนั้นคือ พระ โอ้โห อย่างเท่ โอ้ย ผมจะชี้น้อง เอ้ย ไม่ ผมจะชี้เพื่อนผมด้วย เพื่อนผมชื่อกัปตัน น้องกัปตันไว้ น่ารักจริงๆ ขอซบน้ำหน้าแกได้ไหม ปี 2023 วันที่ 20 น้องต้นข้าว It's good life Happy birthday โคสี วันมาอยู่เจ็ด หนูมาขายของ ของรัก ซาบรุกแบง หนูคุย คุย คุย อู้โชคดี มาคุย หนูรักแค่มาคุย คือแบงค์คือ ไม่มีอะไรมากครับ จบ นี่คือวิธีการทำนี่ใหม่ Hello กูไม่ทำหรอก เราจะไปตามสัญญา ขอเวลาสัก 1 ปี มันจะเสียงในตำนาน อุ้ย ในรูพุซี่ จบ เล่นแล้วสุดสนุก ครั้งนี้เปิดเพลงมันๆ นะ จุดเตี้ยวจ้าราเดียวสายอุ้ยเสียวเสียวเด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 ียว
เย็นมั้งเนาะ
เย็นกี่โมงแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นบ่ายๆ มั้ง
ไป
เรามาถูกเปล่า
น่าจะถูก โอ้ น้ำลายสำคัญนี่กัน โอ้ my god นี่มันคือไอ้ ที่นี่ประเทศอะไร ที่นี่ประเทศสกิบิดี้ เป็น ที่นี่ประเทศอะไร ที่นี่ประเทศสยาม อยู่ในมันทุศาสนาเดบะบะบะบิดีอะ พ่อนั่นมันเหล็กเหรอ เอามาตือไม้สะเดียวไร บอกกูมาเลย โอ้ my god มาเลยตะไดโนเสาร์ มาเลยตะไดโนเสาร์ โอ้ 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 มาเลยตะไดโนเสาร์ ไปอยู่ในซูซี่กัน มาดูซูซี่ ว้าว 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 ว้าว
ว้าว
ว่าตัวหยังเนี่ย แล้วก็ ว่าเสียสกูไอมายูซี นี่มันคอยยาว
โอ้ได้ไดโนเสาร์ไม่สูญพันธุ์ไป
โอ้ไดโนเสาร์มีจู่ด้วย
โอ้ยใหญ่กระดูก
เอา แม่ตรงนั้นปอดเหรอ
ใช่
What's the bicycle my is
ด้านไหน
ตัว Hello
มาเร็วเดินมาเร็ว
ไปตังอื่นกัน นาทีมัน42 นาที ว้าวจุดถ่ายรูปสำหรับ ทักคุยแล้วกันทักเคยอ่ะมาซับ เสียงไม่ดี ว้าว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 ซีบีดี ใครพูดว่าสกิบีดี นี่คือไดโนเสาร์แห่งดึกดำบรรพ์ นี่คือไดโนเสาร์แห่ง ดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์ กระดากระกระกระว้าวเราจะได้ไปเจอกับสวนสกิบิดี้ สกิบิดี สมมติผมเป็นพัดลมที่กำลังหมุนอยู่ นี่มันคอยาวคูณสอง What the sick bird สกิบิดีลามอนมอนมอนสกิบิดีบิดี
ผู้ใหญ่สี่เด็กสอง เด็ก9 ขวบกับ10 ขวบ อ๋อ
พี่จ๋าเกินเปล่า
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าสวนสนุก โอ้ เกือบจะได้เข้าแล้ว โอเคแล้วก็ต้องรอสักพักหนึ่ง ติ๊ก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  ติ๊กติ๊กพอกูตีมา โอ้ยเพื่ออะไรจะได้เข้าเนี่ยวะดีใจจนจะตายแล้ว โอ้ย โอเค ตอนนี้ครับกำลังจะตรวจกระเป๋าว่ามีอะไรไม่มีแต่ผ้าเช็ดตัวกับเสื้อผ้า แล้วก็ไม่มีอะไรต่อไปแล้วก็ปิดกระเป๋าแล้วก็ผ่าน โอเค ตอนนี้เราจะได้เข้าไปแล้ว Oh my god what the hell น้อยมี น้อยมีสีดามุยตอบเตสาย จะได้เข้าไปแล้วจะได้เข้าไปแล้ว โอเค พอเข้าไปแล้ว แล้วก็ตาเรา เอ้า ทำไมไม่ได้เข้าไป เอ้า What is that? What the hell is that? What is that? Oh my god. เราจะต้องวนย้อนกลับมาต่อแถว ตอนนี้เขากำลังติด เอาตัวสแกนไปได้ห้องนั้น แล้วก็ด่านได้ และเราก็ต่อ เดี๋ยว อ๋อ เราผ่านชิวๆเลย โอเค เดี๋ยวเขาจะตกแล้ว โอเค แล้วก็เราไม่ได้ใจอะ ตอนนี้แม่ก็มาแล้ว อู้ เราจะได้เข้าไปพร้อมกัน แล้วก็เราจะได้ไปเล่นสวนสนุก แล้วก็เล่นน้ำ สาเหตุที่เราจะต้องไปเล่นน้ำ เพราะว่าสวนสนุกบวกสวนน้ำกลายเป็นสวนสยามใช่ไหม น้ำซก น้ำโค้กสุดแสนอร่อย อุปเจ้า เย้ เข้าไปในสวนสนุกสิ มา
ร้อน
กว่าจะเล่นความสนุกเสร็จ ตอนแรกเราเข้าต่อ เรามาถึงที่นี่ตอนกี่โมง กี่โมงนะแม่
เออ
น่าจะสักประมาณ
11 โมงมั้ง
เออ 11 โมง เล่นเสร็จก็ตอน 4 โมง เอ้ย ไม่ 6 โมงครึ่ง โอ้ย เหนื่อยซะเหลือเกิน บ๊ายบาย จุจากิบิดี